ศาสนาเก่าแก่ของโลกเลยก็ว่าได้ นั่นคือศาสนา อ่า ศาสนาอะไรครับ อยู่แถบประเทศอินเดีย ศาสนาพราหมณ์ ฮินดู อ่า นะครับ ต่อไปนะครับ ทุกศาสนาที่นักเรียนได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ ฝั่งที่เป็นหมายเลขหนึ่ง นักเรียนว่าศาสนาอะไรครับ มีโบสถ์ อ่า อยู่ในโบสถ์ศาสนาคริสต์ อ่า ภาพที่สองพุทธแน่นอนนะครับ ภาพที่สามศาสนาอะไรครับ อิสลาม ดูการแต่งกาย อ่า ทุกศาสนาล้วนมีหลักธรรมที่สอนให้ อ่า คนในศาสนามีการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขหรือสันติสุขนะครับ สอนให้คนเป็นคนดีเหมือนกัน อ่า ต่อไปมาดูศาสนาแรก เป็นศาสนาอิสลาม อ่า มาดูอิสลามก่อน ศาสนาอิสลามเนี่ยมีถิ่นกำเนิดที่ดินแดน อ่า ซาอุดิอาระเบีย นักเรียนครับ ซาอุดิอาระเบีย หรือประเทศซาอุดิอาระเบียที่เมืองเมกกะ หรือเมืองมักกะนะครับ เป็นต้นกำเนิดของศาสนาอิสลาม อ่า ศาสดาคือมีนบีมูฮัมหมัด พูดตามคุณครูครับ มีนบีมูฮัมหมัด โดยชาวอิสลามเนี่ยก็จะเรียกตนเองว่าเป็นชาวมุสลิมครับ โดยเชื่อในพระเจ้าเพียงองค์เดียวคือพระอัลเลาะห์หรือพระอัลลอฮ์อัลเลาะห์นะครับ คัมภีร์ที่สำคัญมากๆของศาสนาอิสลามก็คือคัมภีร์อัลกุรอาน คัมภีร์อัลกุรอาน ถ้าเป็นพุทธคือคัมภีร์อะไรครับ พระไตรปิฎกนะต่อไปหลักคำสอนจะมีอยู่ทั้งหมด หก ประการนะครับ หลักคำสอนแรกคือหลักศรัทธา หก หลักที่สองคือหลักปฏิบัติ ห้า ของศาสนาอิสลาม มาที่หลักธรรมแรกนะครับ หลักธรรมแรกเกี่ยวกับอะอะไรครับ ศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้า เอ ศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้า ศรัทธาอย่างไรครับ ศรัทธาใคร นักเรียนคิดว่าศรัทธาใครครับ ศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าคือ อ่าสักครู่ ศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าก็คือเชื่อว่าพระอัลเลาะห์ อ่า พระอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าหรือพระผู้เป็นเจ้าสูงสุด อ่า เพียงองค์เดียว อ่าและเป็นผู้บันดาลทุกสิ่งภายในโลกด้วย ต่อไปศรัทธาในเทวทูต ก็คือผู้รับใช้พระพระเป็นเจ้า ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็คือพุทธสาวก นั่นแหละครับ อ่าในศาสนาอิสลามก็คือเทวทูตนั่นเองนะครับ เทวทูต อ่า ต่อไปข้อสามศรัทธาในคัมภีร์อัลกุรอานที่คุณครูได้แนะนำไปก็คือเป็นคัมภีร์คือถ้อยคำที่แท้จริง ถ้อยคำแท้จริงคือถ้อยคำสอนนั่นแหละครับของศาสดานะครับ ถ้อยคำสอนของอ่าขอโทษครับ ถ้อยคำสอนของพระเป็นเจ้า ต่อไปศรัทธาในศาสนทูตของอัลเลาะห์ก็คือศาสดาอาดัมจนถึงนบีมูฮัมมัดมูฮัมหมัดนะครับ ก็คือตั้งแต่อาดัมนะครับ จนกระทั่งมีนบีมูฮัมหมัด มูฮัมหมัด อ่า ศาสนทูตนะครับ ศรัทธาในปรโลกคืออะไรครับ ข้อที่ห้าศรัทธาในปรโลกก็คือเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยตายไปแล้วเป็นไงครับ ฟื้น นะครับ ฟื้นมาเพื่ออะไรครับ รับคำตัดสิน อ่า ทุกอย่างเป็นไปตามพระกรุณาของพระผู้เป็นเจ้า และสุดท้ายก็คือกฎของสภาวะของอัลเลาะห์ก็คือเหตุการณ์ต่างๆเป็นไปตามอะไรครับ พระเป็นเจ้า ตราไว้ อ่า ตราไว้ หลักธรรมต่อมานะครับ ก็คือหลักของ หลักปฏิบัติห้า หลักปฏิบัติห้ามีอะไรบ้าง หนึ่ง การปฏิบัติตน ปฏิบัติตนก็คือ ไม่มีพระเป็นเจ้าอื่นนอกเหนือจากใครครับ นอกเหนือจาก อัลเลาะห์ อ่า อัลเลาะห์ อ่า และใครครับ นบีมูฮัมมัด อ่า ต่อไปข้อสอง การละหมาด การละหมาดก็คือการทำอย่างไรครับ ดูจากรูป การขอพร หรือสรรเสริญ อ่า วันละเท่าไหร่ วันละห้าครั้ง นะครับ ต่อไปการจ่ายซะกาต การจ่ายซะกาตเนี่ยก็คือการบริจาคทาน บริจาคทาน ให้กับบุคคลที่มีสิทธิ์ตามที่ได้บัญญัติไว้นะครับ ต่อไปการถือศีลอด ถือศีลอดชาวมุสลิมโดยส่วนใหญ่จะถือศีลอดในเดือนที่เราเรียกว่าเดือน รอมฎอน นะครับ รอมฎอน อ่า อ่า หรือเดือนเก้าในปฏิทินศาสนาอิสลาม ข้อสุดท้ายข้อห้าการบำเพ็ญพิธีฮัจญ์ ชาวอิสลามนะครับ หรือชาวมุสลิมเนี่ยจะมีความ มุ่งมั่นในการที่จะไปประกอบศาสนกิจนี้ที่ประเทศต้นกำเนิดคือประเทศซาอุดิอาระเบีย ซาอุดิอาระเบียนะครับ ต่อไปศาสนาคริสต์เมื่อหนูเห็นนะครับสัญลักษณ์เป็นรูปไม้กางเขนนึกถึงศาสนาคริสต์เลย นะครับ โดยคริสตศาสนาเนี่ย ก็จะเกิดหรือมีถิ่นกำเนิดอยู่ดินแดนอิสราเอลนะครับ ดินแดนอิสราเอลหรือประเทศ ปาเลสไตน์นะครับ ดินแดนปาเลสไตน์ปัจจุบันเขาเรียกว่าประเทศอิสราเอลนั่นเอง โดยมีศาสดาก็คือพระเยซูอ้าวคุณครู ลบออกไม่หมดขอโทษด้วย ผู้นับถือศาสนาคริสต์ก็จะเรียกว่าคริสตศาสนิกชน โดยนะครับมีพระเจ้าหรือพระเป็นเจ้าสูงสุด พระเป็นเจ้าสูงสุดมีคนหนึ่งนะครับ มีองค์หนึ่งก็คือ พระเยโฮวา เย โฮวานะครับ เป็นพระเป็นเจ้าสูงสุด ถ้าถามว่าศาสดาก็คือ พระเยซู มาดูหลักคำสอนนะครับ มีอยู่สิบประการนักเรียนครับ มีอยู่สิบประการ หลักคำสอนก็คืออย่าให้พระเป็นเจ้าอื่นนอกจากเรา นอกจากเราคือใครครับ พระเยโฮวา พระเป็นเจ้าอื่นพระเยโฮวา ต่อไป อย่าทำรูปเคารพก็คืออย่าสร้างรูปบูชานั่นแหละครับ ต่อไปครับ อย่าออกพระนามพระเป็นเจ้าโดยไม่สมควร คือนำชื่อมาทำอะไรครับ ล้อเล่น อ่า ล้อเล่นนะ ไม่เหมาะสม อย่าทำงานในวันพระเป็นเจ้าคือวันอาทิตย์ โดยวันอาทิตย์ชาวคริสต์เนี่ยก็จะไป ที่ไหนครับ ที่โบสถ์ อ่า ไปที่โบสถ์ไปทำอะไรมาก ชำระจิตใจ อ่า แล้วก็อะไรครับ รำลึก อ่า รำลึกถึงพระเป็นเจ้านั่นแหละครับ ต่อไปข้อห้าให้เกียรติบิดามารดา ก็ให้เกียรติโดยการทำอะไรครับ เชื่อฟัง อ่า เชื่อฟัง นะ ข้อหก อย่าฆ่าคน ก็คือมีความอะไรครับ มีความเมตตา ไม่ทำร้ายกัน อ่า ไม่ทำร้ายกัน อ่า อย่าล่วงประเวณี ก็คืออย่าผิดลูกผิดเมียคนอื่น คือ อ่า เป็นชู้ อ่า ภาษาง่ายๆ อย่าลักทรัพย์ ลักทรัพย์อย่างไร คือไม่นำของคนอื่นนะครับ ของคนอื่น อย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน อย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้านคืออย่างไรครับ อืม คือการโกหกนั่นเอง อ่า ไม่โกหก อย่าโลภอยากได้ของคนอื่นนะครับ ก็คืออย่ามีความทะเยอทะยานนะครับ ที่จะอยากได้ของคนอื่น อ่า พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะ ต่อไปเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดู เมื่อคุณครูพูดถึงศาสนาพราหมณ์ฮินดูจากรูปนักเรียนนึกถึงประเทศอะไรครับ เออ มันไปทางประเทศอะไรเนี่ย ไปทางประเทศแถบ อ่า ประเทศอะไรครับ อินเดีย อ่า อินเดียนะครับ มาดูศาสนาพราหมณ์ฮินดูนักเรียนครับ เกิดที่ดินแดนอินเดีย ถือว่าเป็นศาสนาที่เก่าแก่ เก่าแก่ของโลกก็ว่าได้นะครับ โดยศาสนาเนี้ยเกิดก่อนพระพุทธศาสนาอีก พระพุทธศาสนาปีนี้ก็ได้เท่าไหร่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปี อันนี้เกิดก่อนอีกลูก เกิดก่อนตั้งพันกว่าปี ไม่ใช่พันเป๊ะหรอก พันกว่าปีนะครับ ก่อนมาอีกแสดงว่าก็มีความเก่าแก่แล้วก็อยู่กับมนุษย์เนี่ยมาค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ มีหลักคำสอนอยู่สองหลักคือหลักอะไรครับ หลักธรรมสิบแล้วก็หลักอาสมสี่ อ่า มาดู หลักธรรมสิบมีอะไรบ้าง มีความมั่นคง ความกล้า ความพอใจ มีความสุข ให้อดทนยึดมั่นความเมตตากรุณา ข่มใจข่มกิเลส ไม่ลักขโมย การทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ รวมถึงระงับประสาทสัมผัส ได้แก่อะไรบ้าง ตา หู จมูก ลิ้น ผิวหนัง มือ เท้า ทวารหนัก ทวารเบาก็คือที่ปัสสาวะนะครับ แล้วก็ลำคอ ไม่ให้เกิดกิเลสไปมาก การมีปัญญา มีสตินะครับ การรู้ปรัชญา การเชื่อ เอ่อ การซื่อสัตย์ต่อกันนะครับ แล้วก็ไม่โกรธ เนาะ ต่อไปหลักธรรมสุดท้ายนะครับของศาสนาอิสลาม เอ้ย ขอโทษครับ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เด็กๆมีอยู่สี่ มีอยู่สี่ข้อนะครับ เด็กๆดูตรงนี้นิดนึง มีสี่ข้อนะครับ อ่ะ ข้อแรกเป็นเกี่ยวกับขั้นศึกษาเนี่ย ขั้นศึกษาก็จะอยู่ในช่วงของพรหมจรรย์ อ่า ถ้าพูดถึงพรหมจรรย์ นักเรียนพูดถึงอะไร ก็คือไม่มีการประเวณีนะครับ ก็คือยังไม่คิดเรื่องการมีครอบครัวนะครับ ในช่วงนี้อายุประมาณสัก อ่า เกิดมาจนกระทั่งประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะครับ เน้นศึกษาความรู้ ส่วนการครองเรือนหรือที่เรียกว่าคฤหัสถ์ อ่า อายุก็คือ ยี่สิบห้า ถึงประมาณ สี่สิบแปด ปีนะครับ ยี่สิบห้า ถึงประมาณ สี่สิบแปด ปีนะครับ อ่า ยี่สิบห้า ถึง สี่สิบแปด ปีนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นช่วงที่ อ่า อ่า ครองเรือนนะครับ ครองเรือนคือแต่งงานนะครับ แต่งงานสมรสสร้างครอบครัวนะครับ แต่งงานสมรสสร้างครอบครัวต่างๆ เนาะ ต่อไปขั้นปฏิบัติธรรมนะครับ ขั้นปฏิบัติธรรมก็คือจาก สี่สิบแปด ปีไปจนกระทั่ง เจ็ดสิบสอง ปี ก็คือเน้น อ่า ไปในเรื่องของอะไรครับ เน้นในเรื่องของการเกษียณ อ่า การเกษียณนะครับ การเกษียณ อ่า การเกษียณเนาะ ต่อไปขั้นออกบวชก็คือช่วงนี้ปล่อยวางละนะครับ ปล่อยวาง อายุก็จะประมาณ เจ็ดสิบสอง ปีขึ้นไป ในช่วงนี้ก็คือทำจิตใจให้สงบ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ อ่า มีเรื่องที่จะสอนนักเรียนโดยประมาณเท่านี้ คุณครูสรุปสั้นๆนะครับ เด็กๆ แล้วก็คำทำคำถามทบทวนด้านล่างด้วยนะครับ